จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอำนาจเจริญได้ออกมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดเพื่อใช้ดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งจังหวัดโดยใช้กลไกหมู่บ้านเข้มแข็งตำบลปลอดภัยสู้ภัยโควิดจังหวัดอำนาจเจริญจากนโยบายของจังหวัดอำนาจเจริญคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอปทุมราชวงศาได้กำหนดประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไว้สี่ประเด็นและคณะทำงานไทยนาป่าแซงบ่ถิ่มกันได้นำสี่ประเด็นของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตำบลนาป่าแซงที่มีประชากรประมาณ ห้าพันแปดร้อย คน หนึ่งเทศบาล สิบ หมู่บ้าน ศาสนสถานวัด สิบ แห่งเรียน ห้า แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เจ็ด แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สอง แห่ง อสม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีเนื้อที่รับผิดชอบประมาณ แปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร คณะทำงานไทยนาป่าแซงบ่ถิ่มกัน ประกอบด้วยผู้นำทุกฝ่ายมีนายกเทศมนตรีตำบลนาป่าแซงเป็นประธาน มีคณะกรรมการมาจากกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ ตัวแทนครู อสม รพสต สมาชิกสภาเทศบาล เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ รวม ห้าสิบแปด คน ร่วมกำหนดแผนงาน ดูแลคนในตำบล ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงวายชน บูรณาการการขับเคลื่อนงาน สี่ ประเด็น ด้วยการรวมแล้วแยกดังนี้ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน มีศูนย์ปฏิบัติการอำนวยความปลอดภัยทางถนนเทศบาล ร่วมกับทุกหมู่บ้าน โดยใช้มาตรการด่านชุมชน ลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน สร้างจิตสำนึกเมาไม่ขับ สำรวจและจัดการจุดเสี่ยงด้วยนวัตกรรมชุมชน นำล้อยางรถยนต์และวัสดุเหลือใช้ จัดทำเป็นป้ายแจ้งเตือนจุดเสี่ยง รวมถึงขอไฟแสงสว่างสองทาง จากแขวงทางหลวงชนบทส่องสว่างจุดเสี่ยงตลอดเส้นทางสายบ้านคำยะนางถึงบ้านวินัยดี สอง การจัดการขยะในชุมชน มีเทศบาลตำบลนาป่าแซง ร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน รพสตทั้งสองแห่ง ส่งเสริมให้ทุกกลุ่มวัย จัดการขยะจากต้นทาง ทุกหมู่บ้าน ปรับปรุงภูมิทัศน์เดือนละหนึ่งครั้งต่อเนื่อง เกิดตำบลปลอดถังขยะ มีชุมชนต้นแบบสองหมู่บ้าน คือ บ้านโคกเจริญหมู่ที่เก้า และบ้านสามัคคีหมู่ที่สอง จนได้รับรางวัลหมู่บ้าน Zero Waste ระดับจังหวัด สาม การดูแลกลุ่มเปราะบาง มีรพสตทั้งสองแห่ง ร่วมกับสภาองค์กรชุมชนตำบลนาป่าแซง เทศบาล อสม ผู้นำหมู่บ้าน เป็นแกนนำปรับปรุงสภาพที่อยู่อาศัย ให้กลุ่มเปราะบางที่ยากไร้ให้มีความปลอดภัย มั่นคงและแข็งแรง มีอาสาบริบาลและ ซี จี ร่วมกับอสค ช่วยดูแล ช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงคอยดูแลตามแผนการดูแลที่ทาง ซี เอ็ม ออกแผนให้ สี่ การป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีรพสตทั้งสองแห่ง เทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยอสม และอปพร เป็นแกนนำการขับเคลื่อนบูรณาการร่วมกับชุด ซี ซี อาร์ ที ในการจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยอดจำนวนคนที่เดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันรวมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า คน และยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสะสมจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน คณะทำงานได้ใช้กลวิธีดำเนินงาน สี่ลดและสี่สร้าง ร่วมกับมาตรการ สาม เกราะป้องกัน ผ่านกลไกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตำบลปลอดภัย สู้ภัยโควิด ดังนี้ หนึ่ง ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ จากกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง มีอสมร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน คอยติดต่อสื่อสารกับคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง สอบถามอาการ รวมถึงแจ้งวิธีการปฏิบัติตัว ให้คนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ทราบ พร้อมรายงานผ่านช่องทางไลน์ให้ชุดปฏิบัติการตำบลได้ทราบสถานการณ์ในทุกวัน กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อมีอสมร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน คอยติดต่อสื่อสารกับผู้ป่วยให้เข้าใจถึงวิธีการรายงานตัวก่อนออกเดินทาง และรายงานรพสตประสานงานต่อกับโรงพยาบาลปทุมราชวงศา ยืนยันการเดินทางเข้าพักศูนย์พักคอยที่บ้านโคกเจริญหมู่ที่เก้า ชุดปฏิบัติการตำบลลงประชาคมหมู่บ้าน สื่อสารสร้างความเข้าใจให้ทุกกลุ่มวัยไม่ตื่นกลัว กำชับทุกหมู่บ้านเน้นย้ำมาตรการการปฏิบัติตัว ดี เอช เอ็ม ที ที เอ ผ่านทางหอกระจายข่าวและแอปพลิเคชัน Facebook ไลน์ ผู้นำหมู่บ้าน อสม อปพร อาสาเข้าเวรยาม ประจำจุดรายงานตัวเข้าออกศูนย์พักคอยและจุดกักตัว สร้างความอุ่นใจให้ประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอปพร และรพสตทั้งสองแห่ง เสริมแรงถามไทย ชี้แจง เคาะประตูบ้านให้กลุ่มเป้าหมายสร้างเกราะป้องกันตนเองด้วยการเข้ารับวัคซีนอย่างมั่นใจและเน้นย้ำให้ทุกคนได้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมทั้งได้จัดหาถังรักโลกสำหรับใส่เศษอาหารให้กับคนที่เข้าพักกักตัว สอง ลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการในพื้นที่ตำบลนาป่าแซงได้วางรูปแบบการประสานงานกันแบบไร้รอยต่อมีประสิทธิภาพใช้ช่องทางรายกลุ่มไทยนาป่าแซงว่าทีมกันและรายกลุ่มชุดปฏิบัติการตำบลสื่อสารสั่งการส่งต่อการได้รวดเร็วการต่อเหตุการณ์รวมถึงการลดความซ้ำซ้อนในการจัดสรรงบประมาณจากแหล่งต่างๆใช้ในการจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมได้แก่งบประมาณจากเทศบาลตำบลนาป่าแซงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและกองทุนหลักประกันสุขภาพในการจัดหาเจลแอลกอฮอล์แมสเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อจำนวนสามเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงและยานพาหนะประมาณ หนึ่งแสน บาทงบประมาณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสในการจัดหาอาหารน้ำดื่มเครื่องวัดอุณหภูมิชุด พี พี อี น้ำยาฆ่าเชื้อถุงมือและอื่นๆจำนวน ห้าแสน บาท สาม ลดความขัดแย้งในชุมชนจากคลัสเตอร์แคมป์คนงานช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีกลุ่มเสี่ยงทยอยเดินทางกลับเข้ามายังภูมิลำเนาช่วงแรกประชาชนในพื้นที่มีความวิตกกังวลใจเชื้อจากคนที่กำลังเดินทางกลับมาทำให้เกิดกระแสต่อต้านไม่อยากให้กลับเข้ามาในหมู่บ้านของตนเองคณะทำงานไทยนาป่าแซงว่าทีมกันได้รับทราบปัญหาแจ้งต่อชุดปฏิบัติการตำบลได้ทราบและลงพื้นที่ร่วมกันชี้แจงสร้างความเข้าใจในทันทีสร้างความอุ่นใจและประชาชนมีความเข้าใจกลุ่มเสี่ยงจึงเดินทางเข้าพักกักตัวได้อย่างปลอดภัยในชุมชนเป็นการลดความขัดแย้งสร้างการยอมรับและลดกระแสต่อต้านได้อย่างรวดเร็ว สี่ ลดความเหลื่อมล้ำในการจัดการตลอดการเข้าพักกักตัว สิบสี่ วัน รวมถึงการพักรักษาให้หายปกติ คณะทำงานได้จัดหาอาหารน้ำดื่มที่พักกักตัวให้เพียงพอและปลอดภัย รวมถึงการจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้กักตัวทุกคนที่สำคัญ แม้ว่าบุคคลนั้นจะไม่มีชื่ออาศัยอยู่ในพื้นที่ก็ตาม จากการดำเนินงานแล้ว คณะทำงานยังใช้สี่สร้างในการดำเนินงานต่อเนื่อง คือ หนึ่ง สร้างความสามัคคีในชุมชน จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ของทุกฝ่าย ที่ร่วมกันจัดการโรคอุบัติใหม่ ทุ่มเททั้งพลังกายและพลังใจ รวมทั้งใช้ความกล้าของผู้นำ และความมุ่งมั่นอดทนของทุกคนในพื้นที่ ร่วมกับชุด ซี ซี อาร์ ที และคณะทำงานทุกระดับจนทำให้ประชาชนมั่นใจ และเชื่อมั่นในการทำงานของทุกฝ่าย ทำให้ประชาชนเข้ามาร่วมจัดการสถานการณ์โควิดเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเห็นได้จากการระดมทุนในการสนับสนุนอาหารและน้ำดื่มให้กับจุดกักตัวและศูนย์พักคอย การเข้ามาร่วมลงแรงสร้างศูนย์พักคอยขาลงหรือ ซี ไอ การอาสาเข้าเวรบริการประจำจุดพักรักษาตัว การบริจาคน้ำดื่มให้กับผู้เข้ารับวัคซีนในชุมชน สอง การสร้างความเชื่อมั่นในตัวผู้นำ คณะทำงานได้แสดงให้เห็นถึงหลักผู้นำต้องทำก่อนและกล้าตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์ฉุกเฉิน จนสามารถจัดการเหตุการณ์ได้ทันท่วงที และผู้นำทุกคนได้สร้างเกราะป้องกันตนเองด้วยการเข้ารับวัคซีนครบสองเข็ม รวมถึงข้าราชการหน่วยงานในพื้นที่ได้รับวัคซีนครบทุกคน การสร้างความเชื่อมั่นในตัวผู้นำและบุคลากรในทุกโรงเรียนยังได้ตรวจคัดกรองด้วยวิธี เอ ที เค ในสัดส่วนร้อยละ ห้า ของบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำทุกเดือน เมื่อประชาชนมีความเชื่อมั่นในตัวผู้นำแล้ว คณะทำงานจะได้นำสี่มาตรการบูค่าเตรียมความพร้อมเปิดประเทศได้ไม่ยากในระยะต่อไป สาม สร้างชุมชนจัดการตนเองในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด จากประสบการณ์การจัดการโควิดในพื้นที่ร่วมกันของทุกฝ่ายทำให้ทุกคนได้เห็นกระบวนการการทำงาน รวมทั้งการจัดการทรัพยากรในพื้นที่ คณะทำงานจึงใช้หมู่บ้านเข้มแข็งปลอดภัยสู้ภัยโควิด เป็นกลไกจัดการในระดับหมู่บ้าน มีจุดกักตัวระดับหมู่บ้านเพิ่มขึ้น สิบ แห่ง เพียงพอต่อการรองรับสถานการณ์หากกลุ่มเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้น ที่สำคัญทุกหมู่บ้านสามารถจัดการได้อย่างมั่นใจ ทุกคนปลอดภัยและมีส่วนร่วมในการดำเนินการตั้งแต่การจัดหาอาหารและน้ำดื่มไปจนถึงการเข้าเวรยามอย่างเข้มแข็ง สร้างชุมชนช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยความเข้มแข็งของกลไกระดับหมู่บ้าน ที่มีผู้นำหมู่บ้าน อสม อปพร หน่วยงาน วัด บ้าน โรงเรียน องค์กรชุมชน ออกมาเชื่อมประสานความร่วมแรงร่วมใจกัน มุ่งมั่นนำหลักบวร มาใช้สร้างพลังทางใจ โดยมีท่านพระครูประภัสอดุลจิต เจ้าคณะตำบลนาป่าแซงเป็นประธานระดมจัดหาข้าวสารอาหารแห้งตามที่ได้รับแจ้งจากอสม พร้อมทั้งได้สื่อสารต่อกับทุกวัดในตำบลและหน่วยงานประชาชนทั่วไป เข้ามาส่งมอบอาหารและน้ำดื่มให้ตลอดการดำเนินงาน จากกลวิธีการทำงานสี่ลดและสี่สร้าง ที่คณะทำงานนำมาใช้บริหารจัดการพื้นที่ร่วมกับชุด ซี ซี อาร์ ที มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหนุนเสริม การดำเนินงานได้ร้อยต่อเชื่อมประสานข้อมูลกันทุกระดับสอดคล้องกับธรรมนูญสุขภาวะชุมชนตำบลนาป่าแซงที่มีเป้าหมายเพื่อดูแลเบิ่งแยงคนทุกกลุ่มวัยอย่างไม่ทอดทิ้งกัน คณะทำงานมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้ลดลง เพื่อให้คนตำบลนาป่าแซงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกด้าน ถึงได้วางแผนการจัดสุขาภิบาลสิ่งปฏิกูลในตำบลเป็นการเสริมสร้างสุขภาวะให้คนตำบลนาป่าแซง อยู่ในขั้นตอนบรรจุไว้ในแผนพัฒนาของเทศบาล พร้อมจะก่อสร้างได้หลังจากการจัดทำประชาคมระดับตำบลต่อไป จากผลการดำเนินงานการจัดการสถานการณ์โควิดในพื้นที่ นายทวีปบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ในฐานะผู้กำกับการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบธงฟ้า หมู่บ้านเข้มแข็ง ตำบลปลอดภัย สู้ภัยโควิด ให้กับตำบลนาป่าแซง ครบทั้งสิบหมู่บ้าน เป็นตำบลแรกของจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นขวัญและกำลังใจ และสร้างความภาคภูมิใจให้พวกเราไทยนาป่าแซงบ่ทิมกัน และจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ให้เกียรติเชิญร่วมจัดนิทรรศการ นำเสนอผลการดำเนินงานของอสมจิตอาสาต้านภัยโควิด ต่อนายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลอำนาจเจริญ การดำเนินงานที่ผ่านมาย่อมมีปัญหาและอุปสรรคที่มาเป็นบทพิสูจน์ถึงความฮักแพง ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่พวกเราไทยนาป่าแซงบ่ทิมกัน ได้มองข้ามปัญหาด้วยปัญญา และได้มุ่งมั่นตั้งใจก้าวข้ามด้วยการวางแผนการเดินทางไปข้างหน้าที่มีเป้าหมายเดียวกันคือ มุ่งสู่ตำบลน่าอยู่ ควบคู่สุขภาวะที่ดี ประชาชนมีส่วนร่วมทุกด้าน ทุกภาคีเชื่อมประสานอย่างไร้รอยต่อ และเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกัน